เอาไดชาร์จเก่าๆจากโรงเศษเหล็กนะครับ มาซ่อมแปลงเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ko yut diy นะครับจะมาดัดแปลงเจ้าไดชาร์จตัวนี้นะครับให้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ส่วนวิธีการดัดแปลงนะครับ เริ่มจากมาดูด้านหลังนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมีน็อตอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆถอดน็อตออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อทำการถอดชุดไดโอดออกนะครับ เราสังเกตนะครับจะมีขั้วอยู่3ขั้วด้วยกันนะครับ ที่เป็นขั้วขดลวดนะครับ ต่อมาจากด้านในนะครับ มาเชื่อมต่อกับที่ไดโอดนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้คีมนะครับ ตัดลวดออกนะครับ หรือว่าบางรุ่นอาจจะเป็นแบบขันน็อตนะครับ ก็สามารถขันน็อตได้ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เป็นแบบบัตรกรีนะครับก็บัตรกรีเชื่อมมานะครับ อันนี้ก็คือตัวลวดนะครับ ผมก็จะใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยออก หรือว่าใช้คีมตัดออกนะครับ จะมีอยู่1 2 แล้วก็ ทุกจุดนี้นะครับ3ตัวด้วยกันนะครับ ก็เมื่อตัดตัวลวดนั้นออกแล้วนะครับ ก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังมีน็อตอีกตัวหนึ่ง ครับ อันนี้เป็นน็อตยึดฐานนะครับ ก็ถอดตัวฐานนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาเจ้าไดโอดออกมานะครับ ชุดนี้เราไม่ใช้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะได้อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวลวด อยู่3เส้นนะครับ1 2 และ3นะครับ ขดลวดตัวนี้นะครับ เราก็จะต่อไปใช้งานต่อไปนะครับ โดยใช้สายไฟนะครับ อันนี้เป็นสายไฟเบอร์ 2.5 นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ เป็นน็อตตรงนี้นะครับ ที่ยึดตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด4จุดนะครับ ก็ถอดออกทั้ง4ตัวนะครับ จากนั้นก็ใช้ค้อนนะครับ ก็ใช้ค้อนเคาะตรงนี้นะครับ ก็เคาะไปอย่างนี้นะครับ ก็ หันเคาะทั้ง4 3 4มุมนะครับ ที่เคาะได้นะครับ ก็เคาะให้รอบ ก็ถอดแบบระวังระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปบาดไอ้ขดลวดสเตเตอร์ ตอนนี้ตัวนี้ มันอาจจะติดลูกปืนนะครับ ตัวแบริ่งนะครับ ก็เคาะไปตรงนี้เบาๆนะครับ ต่อไปก็ถอดเจ้า ขดสเตเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าจะให้ดีต้องหาผ้ารองนะครับ ก็จับตัวสเตเตอร์อย่างนี้นะครับ จับตัวขดลวดสเตเตอร์ แล้วก็เคาะนะครับ อันนี้หลุดออกมาเองเลย ตัวขดสเตเตอร์ก็ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็นำไปวางไว้นะครับ อย่าให้มีอะไรไปโดนหรือว่าไปบาดนะครับ ส่วนตัวทุ่นตัวนี้นะครับ หรือว่า feed coil นะครับ ก็ สามารถ ใช้เหล็กอะไรก็ได้นะครับ เอาตัวนี้นะครับ ตรงหัวน็อตตรงนี้มาวางนะครับ เมื่อวางอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ เราก็ต้องถอดตัวเพลานี้ออกก่อนนะครับ ข้อเคาะนะครับ ตัวนี้นะครับข้อเคาะ ก็เคาะเคาะเคาะให้รอบๆนะครับ เดี๋ยวมันก็หลุดออกเองนะครับ เมื่ออยู่จับให้ดูดังนี้นะครับ ก็ใช้ค้อนเคาะ มันก็จะหลุดออกมาได้อย่างนี้นะครับนะครับ เมื่อถอดชิ้นส่วนออกมาได้ดังนี้เลยนะครับ ก็มาดูที่ตัวทุ่นตัวนี้นะครับ หรือว่าตัว feed coil นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนตัวนี้ผมได้ทำการกลึงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรูปก่อนที่ผมจะกลึงให้ดูนะครับ ซึ่งการกลึงนะครับ เราก็นำไปกลึงนะครับ เป็นกลึงเซาะร่องตกร่องธรรมดานะครับ เพื่อที่จะติดแม่เหล็กนะครับ ซึ่งการกลึงนะครับก็ เราต้องหาแม่เหล็กก่อนนะครับ ดูขนาดแม่เหล็กนะครับ ทีแรกนะครับ ผมกะว่าจะใช้แม่เหล็ก10มิลลิเมตรกว้าง10มิลลิเมตรยาว40มิลลิเมตรนะครับ ผมก็เลยให้เขากลึงร่องมา40มิลลิเมตรนะครับ ก็คือจากนี่มานี่เลย40มิลนะครับ แต่ว่าดัน เกิดการผิดพลาดนิดนึงนะครับ ซึ่งผมให้เขากลึง ให้ช่างกลึงร่องนะครับ ลงไป 3.5 มิลนะครับ ก็คือ3มิลครึ่ง แต่ว่าช่างดันกลึง ลึกไป5มิลลิเมตรนะครับ จาก3มิลครึ่งเป็น5มิลครึ่งนะครับ กลับกลายเป็นว่าผมต้องใช้แม่เหล็กหนา5มิลนะครับ ซึ่งแม่เหล็กหนา5มิลกับ3มิลราคาแตกต่างกัน มากนะครับ เรียกได้ว่า1ต่อ3เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาแม่เหล็กให้ดูนะครับ นะครับนี่แม่ก็คือแม่เหล็กที่ผมจะติดนะครับ ก็ตอนแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแม่เหล็กขนาดยาว20 กว้าง10 แล้วก็หนา3มิลนะครับกะว่าจะติด2ก้อนลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอามาติดนะครับ แต่ว่า ในเมื่อช่างก็กลึงร่องมาลึก5มิลนะครับ ก็ติดไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าถ้าหากมันติดมันจะอยู่ห่างกับตัวขดสเตเตอร์มากนะครับ แม่เหล็ก ซึ่งก็ต้องทำการสั่งแม่เหล็กมาใหม่นะแต่ว่าแม่เหล็กขนาด40มิล ขนาดความยาว40มิลหนา5มิลนะครับ แล้วก็กว้าง10มิล มันแพงนะครับ แพงมากก้อนละ100 กว่าบาทเลย ผมก็เลยสั่งแม่เหล็กขนาด กว้าง10ยาว20หนา4มิลมานะครับซึ่งก็ ตกอยู่ที่ประมาณ20 บาท ต่ออันนะครับ ก็ไม่แพงนะครับทีนี้นะครับผมจากที่กลึงร่องอย่างนี้นะครับผมกลึงมา40มิลนะครับถ้าจะให้เหมาะสมกับแม่เหล็กนะครับต้องกลึงร่อง20มิลนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็จะแก้ปัญหาโดยการ ติดนะครับ แม่เหล็กเอาไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับวัดเอาไว้กลึงกลางนะครับใช้แม่เหล็กขนาด20มิลนะครับความยาว20มิล ถ้าจะให้ดีให้เหมาะสมก็คือต้องใช้แม่เหล็กที่30มิลนะครับ ถึงจะดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆไปกลึงนะครับตกร่องธรรมดานะครับกลึงลึก 3.5 มิลก็พอนะครับแล้วก็กว้าง20มิลก็พอนะครับก็ซื้อแม่เหล็กมันจะถูกนะครับราคาตกอยู่ที่ก้อนละ9บาท10บาทนะครับแม่เหล็กอย่างนี้นะครับความหนาแตกต่างกันนะเห็นไหม แต่ว่ายิ่งแม่เหล็กหนานะครับแรงดูดก็จะเยอะนะครับเมื่อแรงดูดเยอะนะครับก็จะมีแรงเส้นแรงสนามแม่เหล็กนะครับไปกระทำการตัดผ่านขดลวดเนี่ยเยอะ ก็จะทำให้กระแสหรือว่าไฟได้เยอะนะครับถ้าหากว่าเราปั่นไฟนะครับแล้วก็กลับกันนะถ้าหากว่าเราใช้เป็นมอเตอร์บัตเลสนะครับก็จะได้กำลังวัตต์ที่ค่อนข้างที่จะเยอะเรียกได้ว่าเยอะกว่านะครับ ก็ตามมีตามเกิดนะครับในเมื่อกลึงร่องลึกมา5มิลก็ต้องใช้แม่เหล็กนะครับ ความหนา5มิลนะครับก็ต้องใช้แม่เหล็ก หนาขึ้นนะครับ ก็แพงขึ้น ส่วนตัวแม่เหล็กนะครับก็ผมจะติดด้วยกาวติดเหล็ก2ตันอย่างนี้นะครับ ก็มาผสมกันนะครับที่2หลอดแบบนี้แล้วก็นำมาติดนะครับการติดก็ไม่ ได้ยุ่งยากอะไรนะครับการตอนแรกก็วางไปก่อนนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรวางก้อนแรกไปก่อนสมมุติว่าอันนี้เป็นขั้วเหนือนะครับ ก้อนต่อไปนะครับเราก็ต้องติด ขั้วใต้นะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับเอาแม่เหล็กไป ทาบไว้นะครับเอานิ้วรองนะครับแล้วก็ทาบไว้นะครับเพื่อป้องกันมันดูดนะครับก็เอานิ้วรองถ้าหากว่ามันดูดเราก็แค่กลับหน้าอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันผลัก ถ้ามันผลักก็สามารถติดก้อนต่อไปได้เลยนะครับ มันก็ตามธรรมดานะครับแม่เหล็กขั้วเดียวกัน มันจะผลักกันนะครับ ก็ถ้าหากว่า ขั้วเหนืออยู่บนนะครับก้อนนี้มันผลักก็แสดงว่าขั้วเหนืออยู่ล่างนะครับตอนนี้นะครับด้านบนก็จะเป็นขั้วเหนือขั้วใต้นะครับก็โอเคก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาแม่เหล็กมาชนกันอย่างนี้นะครับถ้าหากว่ามันผลักกันก็ติดลงไปได้เลยนะครับ และก้อนถัดไปก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่ามันผลักในก้อนถัดไปนะครับ ถ้ามันผลักกันนะครับ ถ้ามันดูดก็กลับหน้านะครับถ้ามันผลัก ก็เอาติดลงไปได้เลยนะครับวางลงไปได้เลย นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ติดไปครบทั้ง12ตัวแล้วนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2ซีกนะครับสังเกตนะครับซีกนี้นะครับ กับอีกซีกหนึ่งนะครับก็จะเป็นขั้วที่ต่างกันนะครับส่วนซีกนี้ซีกฝั่งนี้นะครับ สลับกันนะครับ เห็นไหมมันจะสลับกัน ก็ขั้วซีกฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วเดียวกันทั้ง6ตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกขั้วหนึ่งคนละขั้วกับซีกนี้นะครับวิธีการวัดง่ายๆครับก็นำแม่เหล็กที่ ไม่ใช้นะครับมาลองวัดดู ทาบดูนะครับมันจะมีด้านหนึ่งผลักด้านหนึ่งบวกด้านหนึ่งดูดนะครับผลักดูดผลักดูดผลัก แล้วก็ดูดมันจะสลับกันอย่างนี้นะครับทั้ง12ตัวเลย ก็แสดงว่าเรา วางแม่เหล็กถูกต้องแล้วนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะ ทำการติดตั้งแม่เหล็กทำการติดกาวนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้ น้ำยาล้างจานนะครับล้างทั้งแม่เหล็กล้างทั้งตัวทุ่นตัวนี้นะครับเพื่อกำจัดคราบน้ำมันออกนะครับ เดี๋ยวผมขอไปล้างก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันติดกาวได้แน่นนะครับติดได้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่า ไม่ล้างนะครับมันก็จะมีคราบน้ำมันอยู่นะครับแล้วกาวมันก็จะไม่ติดนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะทำการติดแม่เหล็กแล้วนะครับ ก็นำกาวมาปาดไปที่ ตรงไอ้ เหล็กตรงนี้เลยนะครับที่เหมือน หน้าตาคล้ายๆตับไก่ ผมจะติดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องทาเยอะนะครับกาว ก็เมื่อทากาวแล้วก็ นำแม่เหล็กนะครับมาติด โดยผมจะ ใช้เข็มทิศนะครับเป็นตัวช่วย ในการหาขั้วนะครับก็นำแม่เหล็กมาวางใกล้ๆนะครับ ก็จำไว้นะครับว่าอันนี้หน้าสีแดงนะครับ เข็มสีแดงชี้เข้าหาแม่เหล็กเอา ตัวนี้นะครับผมจะเอาหน้าที่ดูดเข็มสีแดงครับวางลงไปครับ วางก็ค่อยๆวางนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรนะครับกาวมันก็จะ แม่เหล็กมันก็จะดูดกับเหล็กนะครับแล้วก็แนบแน่นลงไปเองนะครับ ผมจะใช้ เจ้าตัว ไอ้ ไม้ไอติมนะครับมาเป็นไกด์นะครับเพราะว่าไม้ไอติมมันหนา อยู่ที่9อยู่ที่9มิลครึ่งนะครับก็คือ10มิล ก็ใกล้เคียง จุดตรงกลางแล้วนะครับ กาวเราควรผสมทีละน้อยๆนะครับโอเคครับเพื่อนๆเมื่อติดข้าง หนึ่งเสร็จแล้วก็มาติดกันอีกข้างหนึ่งต่อนะครับ ก็ผสมกาวนะครับ ก็วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมใช้แม่เหล็กนะครับ เอาหน้าที่มีขั้วที่มันดูดขั้วสีแดงนะครับไปติดตอนนี้ก็กลับกันนะครับก็ใช้ขั้วสีดำนะครับหน้าที่มันดูดขั้วสีดำลงไปติดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ใช้ไม้ติมนะครับ มาจัดไว้ ก็จัดแม่เหล็กให้มัน เข้ากึ่งกลางนะครับ นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ผ่านไป10นาทีแล้วนะครับกาวน่าจะเริ่มเซ็ตตัวและเริ่มแข็งแล้วนะครับ ก่อนที่มันจะแข็งนะครับผมก็จะใช้ไขควงนะครับงัดตัว ไอ้ไม้ไอติมออกก่อนนะครับ ในตอนนี้นะครับผมจะตรวจสอบให้ดูนะครับว่าแม่เหล็กถูกขั้วแล้วหรือยังนะครับ ทั้ง12อันก็จะสลับกันอย่างนี้นะครับฝั่งแม่เหล็กที่อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ดำนะครับแล้วก็อีกฝั่งแดงนะครับ ฝั่งขวาก็จะดำนะครับฝั่งซ้าย แดงนะครับฝั่งขวาก็จะดำนะครับฝั่งซ้ายก็จะแดงนะครับ ขวาดำนะครับซ้ายแดงนะครับขวาดำนะครับซ้ายแดงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆถูกต้องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะรอให้มันเซ็ตตัวนะครับจากนั้นจากที่มันแข็งแล้วนะครับก็จะใช้กาวทาไปด้านหลังนี้อีกทีนึงนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับและรอทิ้งไว้1คืนนะครับ กาวนะครับผิวหน้าจะแห้งภายใน4นาทีนะครับก็คือกาวจะเซ็ตตัวภายใน4นาทีนะครับให้เพื่อนๆผสมทีละน้อยนะครับติดละทีก็ผสมคิดว่าติดทีละประมาณสัก4ก้อนนะครับ 3-4 ก้อนนะครับก็ผสมเรื่อยๆนะครับถ้าผสมเยอะนะครับเดี๋ยวจะเกิดแบบนี้นะครับนี่ แข็งไปก้อนเบิ่มเลยนะครับ ก็ที่จริงใช้นิดเดียวนะครับ หลอดใหม่ที่ซื้อมายังไม่ได้แกะเลยใช้นิดเดียวจริงๆอันนี้ถ้ามีอยู่นะครับหรือว่าไปยืมเพื่อนก็ได้นะเพราะใช้นิดเดียว แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวยังเอาไว้เสริมนะครับเสริมให้รอบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้กาวน่าจะแห้งแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็แอบไปทากาวเพิ่มนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ผมก็จะใช้สำลีนะครับปั้นม้วนเป็นก้อนๆแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ใช้กาวร้อนทานะครับ ใช้กาวร้อนหยอดนะครับ แล้วก็ทำจนครบทั้ง 12 อันนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับก็ใช้กาวนะครับมากาว2ตันนะครับ ก็มาทานะครับ ทาเพิ่มนะครับ นะครับในตอนนี้กาวก็แห้งแล้วนะครับ ผมก็จะทำการประกอบเจ้า alternator ตัวนี้นะครับ หรือว่าไดชาร์จตัวนี้กลับคืนนะครับก็ใส่เจ้าขดลวดต้องใส่รังระวังนะครับ ตอนนี้มันมีแรงดูดเลยนะครับ มีแม่เหล็กเลยนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าให้ดี ก็ใช้ กระดาษรองบริเวณขอบขดลวดก็ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาดนะครับ เห็นไหม เนี่ยแรงดูดมันจะบาดขอบๆนะครับ อันนี้ผมใส่ฝั่งด้านนี้นะครับเขาจะมีการเคลือบพลาสติกอะไรบางอย่างมา มันหนานะครับ มันก็เลยไม่บาดนะครับ แต่อีกฝั่งนึงนะครับ มันจะเคลือบแค่น้ำยาบางๆนะครับ ก็ใส่อย่างระวังนะครับแข็งมากนะครับ โอเคครับ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ก็เมื่อกี้ลองหมุนปั่นและวัดไฟดูแล้วก็มีกระแสแล้วนะครับ มีแรงดันแล้ว นี่ผมจะใช้ตัวขับของเครื่องบินบังคับนะครับ แล้วก็ใช้แบตของเครื่องบินบังคับ แล้วก็ใช้ตัว test servo นะครับ ผมอาจจะต้องช่วยมันหมุนนิดนึงนะครับ ในตอนแรกเพราะว่าตัวขับมันกำลังน้อยวัตต์น้อยนะครับ หมุนเลยนะครับเห็นไหม ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ แปลงไดชาร์จเป็น มอเตอร์ brushless นะครับเดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ จะไป บัดกรีนะครับ ใช้สายไฟนะครับ บัดกรี เข้ากับจุดลวด3เส้นตรงนี้นะครับ 1 2 และ 3 นะครับ ที่เห็นความแรงประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้แค่แบต12 โวลต์ของเครื่องบินบังคับแล้วก็ใช้ตัวควบคุมมอเตอร์เล็กๆของเครื่องบินบังคับนะครับมาขับนะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับขนาด 90 แอมป์นะครับไดชาร์จตัวนี้ ถ้าคูณ 12 เข้าไปก็จะได้ประมาณ 1,000 พันกว่าๆนะครับ ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ ถ้าจะให้เหมาะสมเราก็ต้องใช้ตัวขับมอเตอร์หรือว่ากล่อง control 1,000 วัตต์นะครับขนาด 36 โวลต์นะครับหรือว่า 48 โวลต์ก็ได้นะครับ แต่ยังไง ถ้าเพื่อนๆมี 24 โวลต์ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้า 36 โวลต์จะแรงกว่านะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็วัตต์เยอะๆนะครับ ใกล้เคียง 1,000 วัตต์ก็ดีนะครับ แค่ 250 วัตต์หรือว่า 300 วัตต์ก็ขับมันหมุนนะครับ แต่ว่ายังแรงไม่พอนะครับ ชมคลิปของโกยุทธจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกับko yut diy ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับโกยุทธทำคลิปดีๆต่อไปครับสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ